ซีซั่น9จะมีการอัปเดตวันที่ 3 กรกฎาคมนี้แล้วนะครับ ในคลิปนี้ผมจึงอยากจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูเนื้อหาที่ควรรู้ก่อนการอัปเดตซีซั่น9ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวผมพาไปดู Applemint รับเติมเกม ให้บริการเติมเกม Arena Breakout ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัยไม่ต้องรอนาน เพราะเติมผ่าน UID และยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เช่น Arena Valo Mobile Legends PUBG Mobile เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึงเที่ยงคืน ชำระเงินง่ายได้หลายช่องทาง ไม่ว่าจะผ่านธนาคารหรือ True Money ที่นี่ก็รับหมดเลยนะครับ เติมถูกเติมดีเติมไว ไว้ใจ Applemint รับเติมเกม นี่คือผ่าตัดใหม่ ถ้าหักใช้ตั้ง 300นะ ถ้าเป็นบาดแผลใช้100นะ แต่ผมแนะนำว่าใช้อันนี้ดีกว่านะถ้าเป็นแผลนะ ถูกด้วย แต่ถ้าแบบรีบๆอ่ะมันก็กดอันนั้นไปแหละ กดใช้ยานี้ไปเลยนะ ตอนนี้ผมหักอยู่นะ ผมก็ใช้ยานี้เลยนะ มันก็จะรักษาทั้งแบบ พันยาด้วยนะครับ แล้วก็รักษาไอ้ตัวผ่าตัด เห็นไหมฮะ แขนผมจากดำ ตอนนี้ขาวเรียบร้อย โอ้แต่ใช้เปลืองมากนะ ดิยาผมหมดแล้วอ่ะ ผมยังผ่าไม่เสร็จเลย เพราะว่าหนึ่งส่วนเนี่ยมันใช้ถึงแบบ300เลยนะครับ หักข้างหนึ่งอ่ะ หักท่อนหนึ่งใช้300หน่วย อุ้ย ว้าว นอนรอพี่อย่างนี้เลยจ้าน้อง บ้า นี่โอ้โหเหลืองอลาม เย้ อันนี้จะสาธิตวิธีการ ดัก safe นะครับ หนูส่วนใหญ่จะวิ่งลงไปตรงกลางนะ ตอนต้นเกม แล้วก็ไปเปิด safe พวกเนี้ย นี่ฮะ ส่งสัญญาณปุ๊บแล้วก็มาแล้วก็ซัดได้เลยนะครับ เรียบร้อยฮะ หนูแตก นี่มี mark ด้วยผมชอบมากเลย นี่ mark ศัตรู โอ้โห ว้าว นี่ฮะ เราได้ยินเสียงติ๊ดๆนะเราก็มารอดักได้เลยนะ นี่นะในซีซั่น9เนี่ยเราจะไม่ได้รับ damage จากระเบิดนะครับ นี่ เวลาเพื่อน ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะฮะ damage ไม่โดนเราเลย ยกเว้นเราจะอยู่ใกล้กับศัตรูนะครับ เราก็จะยังได้รับ damage เหมือนเดิม
เดี๋ยวนั่นเปิดปุ๊บมันจะมีบอทเดินอยู่แถวๆตรงทางออกอ่ะ
อ๋อนี่ไง นี่แหละเจอละ
กรอกตัวเลขอ่ะ ตามภาษาอังกฤษที่มันให้มา
R คือ6อ่าฮะนี่คือทางออกใหม่นะฮะ ใจโคตรเท่เลย แล้วก็มาแอบออกตรงนี้มันแจ้งเตือนในแผนที่ไหมเนี่ย แจ้งนี่หว่า
แจ้งแล้วไง
ขึ้นเขียวเลย โอ้โหงี้สบายเลยดิ โอ้10 วิเอง ไอ้ยาหนูชุกชุมแน่ตรงเนี้ย คือต้องปาระเบิดเช็คอะ หนูชุกชุมแน่นอน เท่ นักล่าสมบัติ